สวัสดีชาวกรกฎนะคะ ชาวกรกฎปี 2567 นะคะ เป็นปีที่ค่อนข้างหนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยของคุณมากๆนะคะ ดาวอังคารเข้ามานะคะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเหน็ดเหนื่อยอยู่หลายเรื่องเลยทีเดียว แต่ปี 2568 นี้ภาพรวมทั้งปีเนี่ยยังถือว่าเป็นราศีที่ดวงดีมากขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ ในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของเงินเนี่ยค่อยๆดีขึ้น ปีหน้าเนี่ยดูจากหน้าไพ่นะคะ คุณได้ไพ่กลุ่มของท้าวเวสสุวรรณที่ดีมากนะคะ เป็นไพ่ที่ดีแทบจะที่สุดในสำรับแล้วก็ว่าได้นะคะ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าคุณจะได้มีโชคลาภมีโอกาสทางการเงินการงานชีวิตส่วนตัวนะคะ มีความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าขึ้นมานะคะ ปีหน้าเป็นปีที่คุณมีความสุขมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นกอบโกยความสุขนั้นไว้นะคะ นี่เป็นผลจากความประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติชอบของคุณมาโดยตลอดนะคะ ถ้าชาวราศีกรกฎท่านใดนะคะ เป็นบุคคลที่ขยันทำงานมุมานะในการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เป็นคนดีนะคะ เป็นคนที่รับผิดชอบต่อหน้าที่การงานครอบครัวนะคะ รวมถึงมีความกตัญญูกตเวทีต่อผู้ที่มีพระคุณทั้งหลายนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ส่งผลดีกับคุณในปี 2568 นี้แน่นอนนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่เคยทำอะไรเลยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์นั้นมันก็จะลดหลั่นกันไปตามพฤติกรรมที่คุณเคยปฏิบัติมาก่อนหน้านี้นะคะ ขนาดไพ่ Oracle 3 ใบออกมายังบอกว่าชิลๆสบายๆ อย่าไปคิดมากวิตกกังวลอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ถือว่าเป็นไพ่ที่ค่อนข้างดีมากๆเลยสำหรับชาวกรกฎนะคะ ก็ดีใจด้วยนะ อีกทั้งไพ่ทาโร่นะคะ ยังเป็นไพ่อัตตาตัวตนของคุณขึ้นมาอีกนั่นก็คือไพ่ Chariot นั่นเองนะคะ โอ้ดูมีความเป็นเกษตรนะคะ ดูมีความเป็นมั่นคงทั้งฐานะนะคะ อาชีพการงานแล้วก็ชีวิตส่วนตัวพอสมควรเลย ปีหน้ามองเห็นความมั่นคงอะค่ะ ความมั่นคงของชาวกรกฎในทุกๆด้านเลยนะคะ ปีหน้าเนี่ยมีเกณฑ์โยกย้ายตำแหน่งงานนะคะ ได้ไปทำงานไกลๆนะคะ หรือว่าอาจมีการได้เดินทางไกลอยู่บ่อยๆนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดเช็คพลังงานของคุณได้ว่าปีหน้าเนี่ยดูว่างานของคุณนะคะ หรือว่าในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีการเดินทางไปหาคนรักนะคะ เดินทางทำงานนะคะ ได้พบปะผู้คนมากมายนะคะ แต่มองว่าน่าจะเป็นการ ไปท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจมากกว่าไพ่ Oracle ค่อนข้างออกมาบอกว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีแห่งการพักผ่อน อันเนื่องมาจากว่าปีที่แล้วเนี่ยการงานของคุณน่าจะหนักหน่วงพอสมควรนะคะ ไม่ว่าจะจากพื้นดวงนะคะ แล้วก็จาก การเปิดไพ่ทำนายช่วงปีที่แล้วนะคะ ของสำหรับชาวกรกฎเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักพอสมควรนะคะ ปีหน้าจะเป็นปีของการ ได้พักแล้วนะคะผ่อนคลายนะคะ ชิลๆไม่เครียด แต่ถึงจะไม่เครียดนะคะ คุณก็ยังมีพลังงานของ Ace of Pentacles อยู่นะคะ ใดๆก็จะต้องทำงานค่ะ แล้วก็ทำงานอย่างต่อเนื่องด้วย แต่มันไม่ใช่งานที่หนักหนาสาหัสสากรรจ์อะไรอะค่ะ ปีหน้าดูเป็นงานที่ถ้าคุณทำงานหนักมาก่อน ทั้งปีที่ผ่านมา งานปีหน้ามันจะเบาลง มันจะสบายตัวลง หรือว่าความเครียด ความตึงเครียด ความหนักหน่วงของงานนะคะ มันจะน้อยลงเบาบางลงเยอะ บางคนมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะคะ ดูว่า จะมีผู้ใหญ่นะคะ หยิบยื่นโอกาสนะคะ หยิบยื่น ขั้นขึ้นตำแหน่งให้ อย่างนี้ก็เป็นไปได้ หรือว่าขึ้นเงินเดือนให้อะค่ะ จะได้รับเป็นสิ่งของมีค่านะคะ ได้รับเป็นโอกาส หรือได้รับเป็น บางสิ่งบางอย่างที่มีค่าต่อใจ หรือเป็นทรัพย์สินที่มันมีมูลค่าค่ะ เพราะฉะนั้นปีหน้านะคะ คุณก็ work life balance ให้ดีนะคะ ทำงานไปด้วย แล้วก็ enjoy life ไปด้วยนะคะ ปีหน้าดูคุณมีความสุขนะคะ ชิลๆ สบายๆ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องเครียด เท่ากับปีที่ผ่านมาแน่นอน จิตใจที่เคยขุ่นมัวนะคะ คิดมากนะคะ อะไรที่มันไม่เคยเป็นไปอย่างใจ อะไรที่คุณมองเห็นภาพไม่ชัดเจนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอนาคต ความรัก ชีวิตส่วนตัวมากมายนะคะ อะไรที่คุณเป็นกังวล อาจจะเครียดนอนไม่หลับ วิตกกังวลกับเรื่องนั้นๆเนี่ย ปีหน้าดูว่า มันก็จะเป็นอยู่แหละ แต่ว่ามันก็จะไม่ได้หนักหน่วงเท่ากับปีที่ผ่านมานะคะ ก็ดีใจด้วยนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ปีหน้าก็ถ้าเดินทางบ่อยนะคะ ก็ขอให้ เดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ ขับรถขับรา ระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายก็ดูไม่ได้น่าเป็นห่วงอะไรนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากเสริมดวงนะคะ ถวายดอกไม้นะคะ ถวายพวงมาลัยให้พระพุทธรูปที่วัดหรือที่บ้านนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ไหว้พระก่อนนอนนะคะ ตักบาตรทำบุญ ทำบุญเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านหรือว่าบ้านพักคนชราก็จะยิ่งเสริมสร้างสิริมงคลให้กับชีวิตได้เป็นอย่างดีนะคะ ก็ขอจบคำทำนายไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกคนมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องด้วยนะคะ เอาไว้ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ